สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO กับ QOOMAI อยากเล่า วันนี้จะมาเล่าเรื่องกฎหลอนๆกันอีกแล้วนะครับ ในชื่อเรื่อง กฎ 10 ข้อในการอยู่บนรถเมล์คันนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเว็บ readarise.com และผู้เขียนที่มีนามปากกาว่า พาทริก ที่เราได้นำเรื่องเล่าดีๆกฎหลอนๆมาอ่านให้ทุกท่านฟังนะครับ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ กฎ 10 ข้อ ที่ต้องปฏิบัติในการอยู่บนรถเมล์ผี เรื่องมีอยู่ว่าวันนั้น เป็นวันที่ผมต้องไปกรุงเทพเพื่อหางานทำ และได้รถรอบ2 ทุ่ม ผมจึงจัดกระเป๋าเพื่อเดินทางคืนวันนี้ จากบ้านผมเดินทางไปกรุงเทพประมาณเกือบ5 ชั่วโมง พอผมมาถึงกรุงเทพราวเที่ยงคืน แล้ววันนั้นผมถึงกรุงเทพ รถโดยสารประจำทางแทบจะไม่มีวิ่งเลย ผมเลยนั่งรอที่ป้ายรถเมล์ เผื่อจะมีรถเมล์หลงมา แล้วผมก็หันไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งยัดอยู่ในข้างเสา ผมเลยหยิบขึ้นมาอ่าน และในกระดาษใบนั้นเขียนว่า กฎ 10 ข้อ ที่คุณจะต้องปฏิบัติตามในการขึ้นรถเมล์ครั้งนี้ ถ้าคุณไม่ทำตาม คุณอาจจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดในครั้งนี้เลยก็ได้ จงตั้งใจอ่านและจำให้ดี กฎข้อที่ 1 หากมีรถเมล์สักคันวิ่งมา แล้วเขาจอดให้คุณรีบขึ้นทันที และห้ามพูดกับใคร แล้วไปนั่งข้างหลังสุด ติดหน้าต่างฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง กฎข้อที่ 2 หากได้ยินเสียงรถจอดรับคนตามป้าย ให้คุณหลับตาหรือแกล้งหลับ แล้วค่อยฟังว่า เขานั่งหรือยัง และห้ามลืมตาเด็ดขาดถ้ายังไม่ได้ยินเสียงเขานั่ง แต่ถ้าได้ยินเสียงเขานั่งแล้วลืมตาได้ แต่ห้ามส่งเสียงตกใจ ทุกครั้งที่มีผู้โดยสารขึ้น คุณต้องหลับตาทุกครั้ง และคอยฟังว่าขึ้นมากี่คน เขานั่งหรือยัง พอได้ยินเสียงนั่งแล้วก็สามารถลืมตาได้ กฎข้อที่ 3 หากกระเป๋ารถเมล์มาเก็บเงินคุณ รีบให้เงินเข้าไป ห้ามขาดแม้แต่บาทเดียว และห้ามสบตาเด็ดขาด ถ้าเขาถามอะไรคุณ ห้ามพูดกับเขาเด็ดขาด เขาทนไม่ได้ เขาจะเดินหนีคุณไปเอง กฎข้อที่ 4 หากมีรถสวนมา ให้คุณมองให้ดีว่าเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ หากเป็นรถยนต์ คุณไม่ต้องทำอะไร ให้คุณนั่งนิ่งๆ แต่หากเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ให้คุณหลบหลังเบาะ ห้ามมองเด็ดขาด จนกว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นจะขับสวนรถที่คุณนั่งพ้นไป เพราะถ้าคุณมอง คุณจะเห็นเด็ก2 คน เป็นผู้ชายและผู้หญิง ซึ่งเขาเป็นแฟนกัน คืนวันนั้น เขาได้ออกไปเที่ยว โดยความที่ผู้ชายขับเร็ว จึงมองไม่เห็นสลิง สลิงจึงได้ตัดหัวผู้ชายคนนั้น และผู้หญิงก็คอหักตาย กฎข้อที่ 5 หากมียายแก่ขึ้นมาบนรถ ให้ช่วยซื้อของหรือขนม ให้คุณเมินหรือปฏิเสธโดยการส่ายหน้า ห้ามใจดีช่วยเด็ดขาด พอยายทนไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็เดินจากไปเอง พอได้อ่านกฎผ่านมาถึง5ข้อ ผมก็คิดในใจว่ากฎบ้าบออะไร ใครมาเขียนเล่นแถวนี้เนี่ย ไร้สาระจริงๆ หลังจากนั้นผมก็เลยคิดว่า อ่านต่ออีกนิดแล้วกัน อ่านแล้วตลกดี <laughs> กฎข้อที่ 6 ในใบนั้นเขาเขียนว่า ข้อนี้สำคัญมาก คุณต้องจำให้ได้ หากรถเมล์จอดรับผู้โดยสารตามป้าย จะมีชายชุดดำขึ้นมา และได้ยินเสียงเขาถามชื่อ วัน เดือน ปี เกิด คุณจงจำรายชื่อวันเดือนปีของผู้โดยสารท่านอื่นๆ ที่ชายชุดดำถามให้ดีๆ ถ้าเขาเดินมาหาคุณ และเขาถามคุณให้ตอบวันของคุณตามปกติ แต่ถ้าเขาถามว่าคุณเป็นอะไรถึงตาย ให้คุณตอบเขาไปมั่วๆก็ได้ ถ้าเขาได้คำตอบจากคุณแล้ว เขาจะไม่ถามต่อ เดี๋ยวเขาจะเดินจากคุณไปเอง แต่ถ้าเขาถามต่อ ผู้โดยสารที่เขาเดินไปชี้ตัวชื่ออะไร วันเดือนปีอะไร คุณต้องตอบให้ถูก มิเช่นนั้น คุณอาจจะเอาตัวไม่รอดจากรถเมล์คันนี้ก็ได้ และถ้าเขาได้คำตอบที่เขาต้องการ หรือพอใจแล้ว เขาจะกดกริ่งและลงจากรถ ให้คุณหลับตาต่อไป กฎข้อที่ 7 ถ้ามีผู้โดยสารท่านอื่นกดกริ่งจะลงจากรถ ให้คุณตั้งใจฟังว่าเขาลงกี่คน หลังจากอ่านไป7ข้อ ผมเองก็รู้สึกเสียวสันหลังและเริ่มใจไม่ดีแล้ว ผมเลยเริ่มอ่านข้อ 8 ต่อ กฎข้อที่ 8 หากผู้โดยสารใกล้ลงหมดแล้ว จะได้ยินเสียงคนขับบอกว่า รถหมดระยะแล้ว ให้คุณหลับตา แล้วก็จับเหล็กค่อยๆเดินตามคนอื่นๆลงรถไป แล้วนับด้วยว่าลงกี่คน ห้ามลืมตาเด็ดขาด จนกว่ารถเมล์คันนั้นจะขับผ่านคุณพ้นไป กฎข้อที่ 9 ให้คุณก้มหน้าและวิ่งไปทางซ้ายโดยห้ามมองข้างๆคุณ วิ่งให้เร็วที่สุด และไกลจนกว่าจะไกลได้ กฎข้อที่ 10 หากคุณหยุดแล้วให้มองรอบๆคุณ ถ้าคุณเจอแสง เจอผู้คน แปลว่าคุณรอดแล้ว แต่ถ้าหากไม่เจอแสงไฟ ไม่เจอผู้คน คุณอาจจะไม่รอดก็ได้ และในกระดาษทิ้งท้ายว่า หลังจากอ่านกฎทั้ง10ข้อแล้ว อีก10นาทีจะมีรถเมล์คันสีแดงขับมาจอดป้ายคุณ ขอให้คุณโชคดี หลังจากอ่านกฎทั้ง10ข้อไป ผมเองก็เริ่มใจไม่ดีและคิดในใจว่า มาทำงานทั้งทีจะต้องมาเจอเรื่องบ้าๆพวกนี้อีกเหรอ หลังจากนั้นผมก็นั่งอยู่ป้ายนั้นด้วยความหวาดระแวง และผมก็ได้ยินเสียงเหมือนรถเมล์มาแต่ไกล แล้วมาจอดตรงป้ายผม รถเมล์คันนี้สีแดง เหมือนในกระดาษนั้นเขียนไว้ ผมจึงขึ้นรถไปและนั่งหลังสุดริมหน้าต่างขวามือ หลังจากนั้นนั่งไปสักประมาณ5นาที คนขับรถเมล์เบรกเพื่อจะจอดรับผู้โดยสารท่านอื่น ผมจึงรีบหลับตา แล้วคอยนับจำนวนคนที่จะขึ้น แล้วผมก็ได้ยินเสียงคนเดินมาคนเดียว แล้วคอยฟังเสียงว่าเขานั่งหรือยัง พอเขานั่งแล้ว ผมก็ลืมตา ผมตกใจมาก ผู้ชายคนที่ขึ้นมาเป็นทหาร เขายังสวมชุดทหาร แต่ใบหน้าของเขานั้น เต็มไปด้วยเลือด ตามเสื้อผ้าของเขามีแต่เลือด สติผมแทบกระเจิง แต่ผมก็ได้แต่คิดถึงกฎ10ข้อนั้น และนั่งเงียบๆต่อไป และผมได้ยินเสียงรถจอดรับผู้โดยสารอีกครั้ง ผมรีบหลับตาและฟังว่ามีกี่คนที่ขึ้น ครั้งนี้มีขึ้นมา2คน คอยฟังว่าเขานั่งหรือยัง แต่ผมก็แปลกใจ ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงนั่ง หรือผมได้ยินเสียงนั่งแค่คนเดียว แล้วอีกคน ผมไม่ได้ยินเสียงเขานั่งเลย ผมลืมตาขึ้น พบว่ามีผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งมานั่งข้างผม ผมถึงกับตกใจแล้วเกือบหลุดปากออกมา เขาหันมามองหน้าผม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเลือด ผมเห็นรอยกระสุนที่หน้าผากของเขา ผมสั่นไปหมด ผมทำอะไรไม่ถูกเลย ผมรู้สึกอยากจะร้องไห้แล้ว สักพัก ผมเห็นแสงมาจากข้างหน้า คิดในใจว่ามันต้องเป็นรถสวนเลนมาแน่ๆเลย ผมจึงพยายามมองให้ชัดว่าเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์กันแน่ มันเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ผมคิดว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์แน่ๆ ผมพยายามนั่งหลบหลังเบาะ แต่ชายตาของผมมันเหลือบไปเห็น ว่ามอเตอร์ไซค์คันที่สวนมา คนขับเป็นผู้ชาย คนซ้อนเป็นผู้หญิง ซึ่งผู้ชายไม่มีหัว และผู้หญิงคนที่ซ้อนก็คอหักแนบกับไหล่ ตอนนั้นสติผมแทบจะหลุด ในใจก็ได้แต่พูดอยากกลับบ้าน สักพักผมได้ยินเสียงรถเมล์จอดรับคน ผมก็รีบหลับตาและฟังเสียง รอบนี้มีขึ้นมากัน5คน อีกสักพักรถเมล์ก็จะจอดรับคนอีกขึ้นมาอีก2คน ผมรับรู้ได้แล้วว่าทุกคนบนรถเมล์คันนี้มันไม่ใช่คน และรถได้เคลื่อนที่ออกไปหยุดที่ไฟแดง จากนั้นกระเป๋ารถเมล์ก็เริ่มเก็บเงิน จนมาหยุดที่ผม ผมรีบหาเงินให้เขา โดยที่ผมให้เงินพอดีไม่กล้าสบสายตาเขา โชคดีที่เขาไม่ถามอะไรผม แล้วเดินไปข้างหน้า สักพักได้ยินเสียงรถยนต์จอดอีกรอบ ผมรีบหลับตา และได้ยินเสียงผู้หญิงแก่เดินขึ้นมาขายของบนรถเมล์ ผมนั่งหลับตาจนยายแก่คนนั้นเดินมาหยุดตรงข้างๆผม แล้วพูดว่าพ่อหนุ่มช่วยซื้อของยายหน่อยสิ ผมลืมตาดู สภาพของยายนั้นเต็มไปด้วยเลือด หน้าเละ ผมส่ายหน้าปฏิเสธ ยายก็พยายามชวนคุย แต่ผมจำกฎได้ว่าห้ามพูดคุยกับยายเด็ดขาด ยายก็พยายามจะทำให้ผมพูดให้ได้ แต่ผมก็ปฏิเสธตลอด จนยายเริ่มโมโหแล้วเดินจากไป สักพัก ผมได้ยินเสียงรถจอดอีกครั้ง ผมก็หลับตาอีกครั้ง รอบนี้ผมได้ยินเสียงผู้ชายเสียงใหญ่ๆ ถามชื่อ วันเดือนปีเกิด แต่ละคนผมจึงลืมตา และจำจนมาถึงพี่ทหารที่นั่งอยู่ข้างๆหน้าผม ถามชื่อวันเดือนปีทำไมถึงตาย เขาตอบว่า วันนั้นมีการยิงกันบนรถเมล์ ทำให้กระสุนพลาดมาโดนเขาหลายนัด จากนั้นชายชุดดำก็เดินมาถามผู้หญิงท้องที่นั่งข้างๆผม เขาบอกชื่อวันเดือนปี สาเหตุที่ตาย จับได้ว่าผัวมีเมียน้อย แล้วทะเลาะกัน จนผัวคว้าปืนยิงมาที่หน้าผาก พอผู้หญิงคนนั้นพูดจบ ชายชุดดำถามผมต่อ ผมเลยตอบไป ทีแรกผมก็คิดว่าเขาจะไม่ถามผมต่อ แต่โชคไม่เข้าข้างผมเลย เขาสุ่มชี้ถามว่าคนนี้ชื่ออะไรวันเดือนปีอะไร แต่ผมโชคดีนิดนึงที่ผมจำได้ พอมาถึงคนสุดท้าย ผมนั่งจำอยู่สักพัก เพราะความสับสน ชายชุดดำเริ่มโมโหและตะคอกใส่ผม ผมเลยตอบออกไป แล้วเขาก็เดินไปแล้วกดกิ่งลงรถไป สักพักคนเริ่มทยอยลง สักพักคนขับบอกหมดระยะแล้ว ผมรีบหลับตาแล้วจับเหล็กตรงเบาะรีบเดินตามคนอื่นลงจากรถ หลังจากนั้นได้ยินเสียงรถเมล์ค่อยๆผ่านไป ผมวิ่งแบบไม่คิดชีวิต ผมคิดว่าผมวิ่งไปไกลมากๆแล้ว จนผมเริ่มหมดแรง แล้วผมก็ลืมตาขึ้นมา แต่โชคไม่เข้าข้างผมเลย รอบๆตัวผมมืดไปหมด ผมร้องไห้ออกมา เพราะผมคิดว่าผมไม่น่าจะรอดแล้ว จู่ๆก็มีชายแก่คนหนึ่งมาจับที่ไหล่ผม ผมตกใจมาก แล้วเขาก็บอกผมว่าให้เดินตามมา พอเดินมาเรื่อยๆ ก็พบกับพ่อค้าแม่ค้าที่เริ่มตั้งแผงตลาดเช้า ผมดีใจมาก แล้วชายแก่คนนั้นก็บอกว่า เอ็งรอดแล้วไอ้หนุ่ม เอ็งเดินไปที่ตลาดนะ แล้วอย่าหันหลังกลับมามอง ผมรีบขอบคุณแล้ววิ่งไปที่ตลาด แต่มันก็อดที่จะหันกลับไปมองไม่ได้ ผมเลยใช้หางตามอง สรุปผมเจอชายแก่ที่เดินมาส่งกับผีอีกหลายๆตัวเลยครับ หลังจากนั้นทำให้ผมไม่กล้าเดินทางตอนกลางคืนอีกเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกฎ10ข้อนะครับ ในการอยู่บนรถเมล์ผีนะครับ เป็นรถเมล์ที่รับแต่ผีนะครับ แล้วคนขึ้นไปได้ยังไงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็หลอนใช้ได้อยู่นะครับ พูดเรื่องผีเลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ